นี่คือผังเมืองที่ออกแบบเหมือนรังผึ้ง คุณกำลังมองเห็นอะไรอยู่ นี่คือผังเมือง Barcelona ประเทศสเปน เมืองที่หลายคนรู้จักเพราะทีมฟุตบอล แต่เบื้องหลังความสวยงามของถนน และอาคารตรงนี้มีประวัติที่น่าสนใจมาก ย้อนกลับไปปี 1859 Barcelona ประสบปัญหาเมืองแออัดจนไม่สามารถขยายได้ รัฐบาลเลยจัดประกวดหาคนออกแบบผังเมืองใหม่ และอิลเดฟอนเซดา อิลเดฟอนเซ วิศวกร และนักวางผังเมือง ชนะด้วยแนวคิดที่ล้ำสมัยเกินยุค เขาออกแบบ Eixample อ่านว่า Eixample ย่านใหม่ที่มีถนนตัดกันเป็นตาราง เหลี่ยมมุมอาคารตัดเฉียง ทำให้ถนนดูเหมือนรังผึ้งจากมุมสูง จุดประสงค์คือให้ถนนกว้าง ลมพัดผ่านสะดวก มีแสงแดดส่องถึง และให้รถม้าหรือรถรางเลี้ยวได้ง่าย กว่า 150 ปีแล้ว ผังนี้ยังคงใช้จริง และเป็นเอกลักษณ์ จนใครเห็นภาพถ่ายมุมสูง ก็จำได้ทันที ใครมีโอกาสไป Barcelona ลองเดินในย่าน Eixample แล้วจะเข้าใจว่าทำไมผังเมืองดี ถึงเปลี่ยนชีวิตคนได้จริงๆ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ให้เราด้วย